อรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับ นี่คือบริเวณที่ผมจะ ราดน้ำเกลือนะครับ เพื่อป้องกันปลวกนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นโต๊ะไม้นะครับ เป็นโต๊ะที่นั่งพบปะกับเพื่อนพี่น้องนะครับ นั่งสันทนาการบ้างนะครับ เมื่อวานผมเพิ่งล้างออกนะครับ เนี่ย เนื่องจากว่าปลวกจะเยอะมากนะครับนี่ฮะ ผมก็ปล่อยไปนานแล้วล่ะนะฮะ วันนี้จะลอง ราดน้ำเกลือนะครับ เป็นเกลือแกงที่ เป็นเกลือทะเลที่ผมทำไว้เมื่อวานนะฮะ ปกติก็จะเอาเกลือแกงมาโรยนะฮะแต่ว่า ได้ผลอยู่บ้างนะครับ วันนี้ก็เลยจะใช้เป็นเกลือทะเลเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยดูกันครับ ผมเพิ่งผสมไว้เมื่อวานนี้นะฮะเกลือนะฮะ เกลือทะเลที่ผมผสมไว้เมื่อวานนะฮะ ผมก็จะราดทั้งหมดนะ แล้วก็ราดตามร่องข้างๆนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันครับ ดูสิครับ แป๊บเดียวนะครับ จากที่ เข็นถังน้ำเกลือมาที่นี่นะฮะ กับเมื่อเช้าที่เพิ่งถ่ายนะครับ ตอนนี้แป๊บเดียวฮะ สว่างเลย เนี่ยก็สบายๆครับเนี่ยเราก็เอาน้ำเกลือที่เราละลายไปแล้วนะครับ ก็ราดเลยฮะ นะครับ ราดทั้งหมดนี้นะฮะ เนี่ยป้องกันปลวกนะครับ เนี่ยฮะ ราดให้ทั่วนะฮะ ผมราดไปเลยฮะเป็นไม้ทั้งนั้นฮะเป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ โอเคนะครับเพื่อความสะดวกเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนราดเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมราดน้ำเกลือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาสวยงามเท่าไหร่ครับ ทีนี้พอเกลือในส่วนที่ละลายไม่หมดนะครับ ผมก็ถือโอกาสโรยข้างๆไปด้วยเลยนะ ใช้เกลือไป1กระสอบนะครับ25 กิโล200ครับ เนี่ย น่าจะได้ผลยาวนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมเชื่อก็คือ เมื่อก่อนผมจะปลูกมะพร้าวไว้หลายต้นนะครับแล้วก็มะพร้าวก็จะ ถูกปลวกกินด้วยนะครับ แต่หลังๆนี่หลังจากผมโรยเกลือ ทะเลเนี่ยนะฮะ มะพร้าวที่เคยตายด้วย ปลวก กัดปลวกอะไรเนี่ยไม่มีปลวกขึ้นเลยนะฮะ ไม่มีปลวกขึ้นเลยก็เลย มั่นใจว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ส่วนต้นไม้ที่อยู่ข้างๆนี่ก็อาจจะ เฉานะครับอาจจะตายด้วยก็ได้นะฮะ นี่เป็นกาแฟนะฮะนี่เป็นต้นกาแฟ นะแต่ไม่เป็นไรครับเรา ไม่มีอะไรสมบูรณ์พร้อมครับ เมื่อได้อย่างก็ต้องเสียอย่างครับ นี่ฮะ โรยหมดเดี๋ยวค่อยกวาดออกนะฮะ เนี่ยบรรยากาศบ้านกลางพยอมผมนะครับนี่ปกคลุมด้วยใบพยอมนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากช่วยแชร์ ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วเจอกับคลิปดีๆ น่ารักน่ารัก ของ ผมในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ